รับตักบาตรออนไลน์บริการส่งรูปให้ฟรี
เฮ้ย ไม่ต้องไปตักบาตรเองละ โลกเรามัน
โลกมันไปไกล
มาถึงขนาดนี้เลยเหรอเราโอนเงินไปให้เขาแล้วเขาจะตักบาตรให้เราแทน
เกิดเป็นอาชีพหนึ่งขึ้น
ผม
อ๋อ
มานะ
สนใจทำบุญไป
อ่ะ
ดำหลับ เฮ้ยดำตื่นได้แล้ว ตื่นมาตักบาตรก่อนเร็วยามเช้า
ฮะ
นอนดึกปะเนี่ย
ไม่นอนดึกนอนเมื่อกี้นอนเช้าเฮ้ย
<laughs> ตักบาตรได้แล้วต้องตื่นมาตักบาตรตอนเช้า
เออว่ะ มันจะตักบาตรนี่ว่ะเฮ้ย
ใช่
บ่ายสองแล้ว ตักบาตรไม่ทันแล้ว
แต่ไม่ต้องเครียด ผมมีแนวทางใหม่มาให้ดำ
ฮะ ใช่เหรอ
โกงไหมครับ EP นี้นะผมมี FC ส่งมาให้เราดูว่าเพจนี้โกงหรือเปล่า รับตักบาตรออนไลน์บริการส่งรูปให้ฟรีโลกมันไปไกล
เฮ้ย โลกเรามัน มาถึงขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อก็คือจะเป็นแบบตักบาตรเราโอนเงินไปให้เขาแล้วเขาจะตักบาตรให้เราแทนนี้
ใส่บาตรตอนเช้าทำบุญวันเกิดถวายสังฆทานเลี้ยงข้าวพระ
เกิดเป็นอาชีพหนึ่งขึ้นมานะ
อ๋อสมมติเราจะตักบาตรไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะไม่ต้องไปตักบาตรเองละเราโอนเงินให้เขาแล้วเขาไปโอนให้ญาติอีกที
<laughs> ปกติแล้วเวลาพรมน้ำมนต์นี่พรมยังไงอนุโมทนาบุญอยู่อาดามยกมือไหว้
คือเราไม่ต้องตื่นเช้าไปตักบาตรแล้วอ่ะ
สนใจทำบุญไปตักบาตรตอนเช้านะเพราะว่าพรุ่งนี้มีวันเกิดค่ะ
โอ้นี่คือเพจคือก็น่าเชื่อถืออยู่เนี่ยเพราะว่ามีคนติดตามอยู่ประมาณ 15,000 คนครับ
โอ้โหเยอะเลย
ดูจากการอัปเดตเพจแล้วก็มีเบอร์ติดต่อชัดเจน มีชื่อร้านอาหารชัดเจนนะครับก็น่าจะไม่โกงแต่ถ้าเป็นเพจอื่นพวกตักบาตรออนไลน์แบบว่าพวกที่ชอบมาคอมเมนต์ในเมนต์เราเวลาเราโพสต์รูปเนี่ยสนใจร่วมทำบุญไหมอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะใช่แล้วโอเคแต่เพจนี้ดูทรงแล้วมีการแบบไล่รายชื่อด้วยนะว่าแบบชุดที่1นะครับมีของใครบ้างนะครับเป็นธุรกิจการสื่อสารเนี่ยญาติที่ล่วงลับไปแล้วไงอยู่อีกโลกนึงเราก็โอนให้เขาเราก็เขียนชื่อญาติเขาจะส่งไปให้ญาติโดยทางผ่านพระพระก็เหมือนเคอรี่ส่งของอ่ะ
ไปไกลอ่ะคือบางทีดำไปไกลอ่ะทุกคนโอเคเราได้ทำการลองทักไปดูนะครับผมว่าเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ยตอบมาแล้วครับทุกคน
ใส่บาตรเซตที่1 35 บาทข้าวสวยกับข้าวบวกน้ำเปล่า
เฮ้ยคุ้มนะเนี่ย ข้าวสวยกับข้าว35 บาทเอง
มีหลายเซตนะครับ80 บาท100 บาทอ๋อมีเก็บเงินปลายทางไหมคะ
น้ำด้วย เก็บที่ไหนอะเก็บที่โลกที่รับอะ
บริการพิมพ์ชื่อใส่ถุงข้าวให้ฟรี
ร้านอยู่ทุกวันจันทร์ด้วย
มีถวายสังฆทานออนไลน์ด้วยนะ
ชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง
ดีว่ะ
ถวายสังฆทานออนไลน์นะครับชุดละ109 บาท
คือกราฟิกนี่ทำดีมากเลยนะสวยสวยงามเลย
กาแฟทำดีสวยเลย
ต้องบอกว่าเรานี้เราไม่ได้กล่าวหาว่าเพจนี้โกงนะอันนี้เรามาลอง
production
test ให้ดูนะครับน่าจะไม่โกงแหละเพราะว่ามีที่อยู่แหล่งชัดเจนนะครับ
การรับฝากเติมน้ำมันตะเกียงด้วย20 บาทชีวิตไหลลื่นแก้ดวงตกเสริมดวงชะตาขจัดความมืดมิดพบทางสว่าง
เฮ้ย เติมน้ำมัน เหมือนฮอกวอตส์เลยว่ะเนี่ย มีบริการเติมน้ำมันตะเกียงอะไรเงี้ย
ได้เป็นชุดไหนดีคะ
โอ้เริ่มต้นที่39 บาทหน้าเนี้ย
จะบอกว่าถูกกว่าค่าส่ง
พัสดุเลยเนี่ย
พัสดุเลย
บอกเขาว่าเอาเซต35แต่ว่าส่งมาที่นี่ได้ปะ
เฮ้ยเขาจะก็ไปตักบาตรของเขาไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้จะทำไหมครับเท่าไหร่
อ่ะ เอาเซต 35แล้วกันนะ
ชุดไหน
35
เริ่มต้นที่35ก่อน
เอาชุด35ครับ
มันเป็นธุรกิจขนส่งไว้เอาจริงนะคือเราต้องการจะส่งข้าวน้ำไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะแต่ว่าอันเนี้ยเขาส่งไปอีกโลกหนึ่ง
ทุกคนก็เตรียมแฮชแท็กตรงนี้ฮะ
บาปนรก
และ
ช่องเราฮะ
ผมถามงี้ดีกว่าบุญเป็นยังไง
บุญมันก็จะปากจู่ๆบุญ
แล้วถ้าเกิดบุญปากแบนๆเป็นไง
แบบ <laughs> คือเป็นความฮานะครับ
จะตกนรกผมไม่เกี่ยวกับสองคนนี้นะครับสองคนนี้พูดอะไรช่างมัน
เออ
คือแต่ว่าช่องเราไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ศาสนานะพูดถึงคลิปที่เราแบบไปจับพระปลอมนะก็ไม่ได้เป็นการลบหลู่ศาสนาคืออะไรดีเราก็พูดว่าดีนะอะไรที่มันผิดปกติเราก็จะมาแฉ
อ่า อ่า หลังจากที่เขาได้ส่งเลขบัญชีมานะครับผมตอนนี้เราก็เลือกแพ็กเกจเป็น35 บาทนะครับผม
อุ้ยนี่ถูกอยู่นะแบบได้ข้าวได้อะไรแบบครบเลย
ถูก ใช่
ทางร้านตัดรอบเวลา4 ทุ่ม
อ๋อตัดรอบส่งของเวลา 4 ทุ่มเพื่อจะส่งของพรุ่งนี้เช้าไง
โอเค ให้ลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลและก็รายละเอียดที่ต้องการในการทำบุญ
ดำดอทดมแล้วกัน
อุทิศให้ดำดอทดม
เราก็แนบชื่อไว้ดำดอทดมอุทิศให้กับเหยื่อที่ฆ่าตัวตายเพราะว่าโดนโกงนะครับ เพราะว่าโกงเท่ากับฆ่าคนนะครับเดี๋ยวเราจะลองโอนเงินนะครับว่าหลังจากนี้เขาจะตักบาตรให้เราจริงไหมจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับตอนนี้โอนเงินไปแล้ว35 บาทก็ดูทรงไม่ได้แบบเป็นการโกงนะครับดูเหมือนจะเป็นการตักบาตรออนไลน์จริง
อืม
หลังจากที่เราทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะถ่ายรูปก็จะมีถุงของใครบ้างมีชื่ออะไรบ้างอุทิศให้ใครบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีคิวด้วยนะมีบอกคิวมีรูปชุดอาหารมีถวายเพลตอนกี่โมงมาบอกให้เราด้วยพระบิณฑบาตไปหน้าร้านนี้ก็จะเหนื่อยหน่อย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าต้องรับของเยอะผมคิดว่าเพจนี้น่าจะไม่โกงนะเพราะว่ามีที่อยู่หลักแหล่งชัดเจนนะครับ
อืม ครับผม
ส่วนเพจอื่นๆที่เราไป research มาก็มีโกงเยอะอยู่นะไม่ได้เอาไปให้พระจริงๆซึ่งก็เราก็ไม่รู้ความแตกต่างเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้เป็นคนตักบาตรเองเรื่องบุญเรื่องอะไรก็มองไม่เห็นอยู่แล้วตักบาตรก็ดูดีๆนะครับดูแบบเพจดูว่ามีเบอร์มีที่อยู่มีอะไรชัดเจนไหมหรือไม่ก็เอาเบอร์
ใช่ อืม
ไปเช็คในเว็บแบ็คลิสต์ก็ได้แต่ใครที่เคยโดนโกงมาแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับคนที่เขาบาปเขาจะโดนกรรมเองนะครับก็ฝากไว้คิด
ติดตามไอจีพวกเรานะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม